สวัสดีครับมาดูผลหวยหุ้นรอบบ่ายวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสนะครับ นะครับวัน วันพฤหัสที่สองนะครับ ฟันเลขไว้ที่เลขล่างสามห้าเราจะซูมเห็นชัดๆขึ้นนะครับ นะครับขอโทษ นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับเป็นเลขสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับไล่ตั้งแต่นิเคเช้าถ้านิเคเช้า เข้าก็มาต่อไม่เข้าก็ต่อจีนมาต่อห้างนะครับ แต่ถ้าเข้านิเคก็คือหยุดนะครับถือว่าได้ได้กำไรแล้วนะครับรอวันต่อไปหรือรอหุ้นอย่างอื่นหรือรอตัวอื่นนะครับคราวที่เลขล่างสามห้านะครับเข้านิเคนะครับนิเคกับจีนนะครับ นะครับ นี่นะครับนิเคนิเคข้างล่างออกสองสามนะครับ แล้วก็ต่อมาจีนครับจีนจีนข้างล่างออก ห้าสามครับ นะครับก็เข้านิเคกับจีนนะครับ ส่วนเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวมามาดูผลของวันมาดูแนวทางวันศุกร์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าวันศุกร์จะเป็นเลขเลขไหนนะครับ นะครับ